สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่นะคะ เราอยู่ที่ MG คลอง4นะคะ วันนี้นะคะเรามาส่งมอบรถนะคะ ทีมเพจทีมของเรานะคะ MG All New ปทุมธานีกัน วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณพี่
สมยง
สมยงเนาะมาปล่อยรถตัว MG5 ProX กันนะคะสวัสดีค่ะพี่สมยง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่สมยงมาทางหน้าร้านเลยใช่ไหมคะวัน
ใช่ก็ มารับรถหน้าร้านเลยแหละ
มารับรถหน้าร้านมาครั้งแรกก็คือดูรถเลยใช่ไหมคะพี่สมยง
คือก่อนอื่นก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจอะเนาะว่าจะมาแบบ
ค่ะ
ซื้อ แต่พอมาโชว์รูมแล้วเห็นรถ MG ตัวเนี้ยก็เลยชอบสะดุด
ก็เลยสะดุดเลย
ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเลยล่ะ แต่ก็โอเคก็เลยตกลงว่าเห็นว่ารุ่นนี้สวยข้างในภายในอะไรแบบ
ลงตัวเลย
ลงตัวเลยสำหรับเราอะไรเงี้ยราคาแล้วก็ตัวรถ
ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นโอเคไหมคะ
ค่ะ โปรโมชั่นโอเคแต่อยากได้เยอะๆแต่น้องเขาให้ได้เต็มที่เท่านี้แหละโอเคค่ะ
โอ้ก็เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวใช่ไหมคะคุณพี่ค่ะ
เนาะก็ ใช่ฟรีดาวค่ะ
ฟรีดาวเนาะแล้วก็รถตอนแรกเลือกเป็นสีอะไรคะ
ตอนแรกพี่เลือกสีเขียวถูกใจสีเขียวลูกชายชอบแต่ด้วยความที่กลัวว่าสีเขียวเนี่ยจะมองนานๆไปแล้วมันจะค่อนข้างที่จะเก่าแต่ขาวเนี่ยเราอยู่กับเรามองแล้ววัยรุ่น
เพราะลูกชายชอบ ค่ะ อ๋อ วัยรุ่น
วัยรุ่นอยากวัยรุ่นมากไม่เคยใช้สีขาวเลยใช่
ไม่ยอมไม่ยอมเลยนะคะไม่ชอบนะ ไม่ยอมนะ
ใช่ก็เลยอยากจะลองสีขาวดูดีกว่าเปลี่ยนใจ
อ๋อ ค่ะได้ค่ะวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดียามดีเนาะที่พี่สะดวกมารับรถวันที่ 28 กุมภาเนาะ
ใช่ ก็สิ้นเดือนพอดีแหละ
สิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือนของกุมภาเนี่ยก็จะมีแค่28วัน
ใช่
ค่ะก็วันนี้นะคะ ก็มีความประทับใจเพราะว่าทางเซลล์บริการดีไหมคะ
โอเคดีค่ะ
ค่ะก็
ดีค่ะ
บอกเรื่องรถ
ก็ลุ้นกันตลอดวันนั้นว่า จะยังไงว่าโอเคให้อะไรพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อค่ะ
ลงตัวหมด
ก็ลงตัวหมดเนาะ ค่ะแล้วก็รถเป็นไงบ้างคะคุณพี่ดูรถหรือยังเอ่ยเป็นไงบ้าง
สีขาวดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้วเนาะโอเคใช่ไหมคะ
สวยโอเคทุกอย่างเลย
ค่ะ เซลล์แจ้งตลอดใช่ไหมคะว่ารถไปถึงไหนอะไรอย่างนี้
แจ้งค่ะแจ้งแจ้งใช่ใช่
แจ้งตลอดเนาะ ค่ะก็ที่นี่นะคะโชว์รูมเรานะมีศูนย์บริการเปลี่ยนแทน พวก service ด้วยแล้วก็ทำสีด้วยนะคะก็ฝากพี่สมยงนะคะแนะนำแบบว่าบอกต่อด้วยนะคะเผื่อมีลูกค้านะเดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำด้วยนะคะ
ใช่ ยินดีค่ะเพราะว่าเลือกที่นี่เพราะว่ามันใกล้บ้านเราด้วยล่ะ
ใกล้บ้านเนาะสะดวกสบายใช่ไหมคะ
ใช่สะดวกสบายในการแบบเวลาเข้าบริการเนาะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ ขอให้พี่สมยงออกรถไปนะคะมีเงินมีทองนะคะไหลมาเทมาเต็มรถนะคะรถคันนี้เอ้ยรถคันนี้ขนเงินขนทองนะคะก็วันนี้นะเดี๋ยวรีบฝากการส่งมอบเราเพียงเท่านี้นะคะ
สาธุขอบคุณนะคะ ขอให้เต็มนะ โอเค
เดี๋ยวจะไปปล่อยรถพี่สมยงแล้วเนาะเดี๋ยวพี่สมยงไปทำงานต่อใช่ไหมคะ
วันไม่แล้วค่ะ
ไม่ไปแล้วนะแล้ว
ไปต่างจังหวัดเลยค่ะ
อุ๊ย
ออกไปเจิมที่ต่างจังหวัดเลยเออ
นะ ค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราลาคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะพี่สมยงเนาะ
ได้ได้
ค่ะรอบหน้านะรีบจะมาปล่อยรถรุ่นอะไรนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ MG All New ปทุมธานีด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
You, I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life.
Not a yes sir, not a follower.